นี่นะคะพี่น้องก็ทำการคัดนะคะ นี่ จับเรียงให้สวยเหมือนเดิมค่ะตามสไตล์นะคะกีตาร์ทำ นี่กำละหนึ่งยูนะคะไม่เคยขึ้นไม่เคยขาดนะคะ เรามาตรฐาน ยู เอฟ โอ อีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจตลอดนะคะ อืม วันนี้มีออเดอร์เข้ารัวๆค่ะพี่น้อง อืม เราก็ต้องทำแบบดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มาตรฐานของสวนเรานะคะเราไม่ เราจะไม่เอาเปรียบใครเด้อพี่น้อง เราทำเพราะว่าเราอยากทำเนาะ ไม่ใช่ว่าเราอยาก ทำให้มันเป็นปัญหาเนาะ เนี่ยเลี่ยงไปนะจ๊ะนี่อันนี้เป็น วิธีแพ็คกะเพราโหระพาที่กีตาร์เคยมีคลิปมาหลายคลิปนะคะคลิปนี้ไม่ใช่ว่ากีตาร์จะทำอีกนะคะกลัวแบบมันซ้ำกันนะจ๊ะ กีตาร์จะทำให้ดูรวบๆเฉยๆค่ะให้ดูสินค้าค่ะเยอะแยะมากมายช่วงนี้นะคะใครอยากสั่งอ่า อะไรนะ มะเขือพวงค่ะเยอะมากค่ะมารับเองที่สวนโลละเจ็ดนะคะ มะเขือเปราะมารับเองที่สวนโลละห้าค่ะพี่น้องอืมขายผักขายหญ้า มะเขือพวงนี่ค่ะถุงนี้น่าจะไม่ถึงโลหรือถึงไม่รู้ตาสั่งหายนะคะพี่น้องชั่งน้ำหนักค่อยหายไปไหนไม่รู้นี่ตามหาอยู่ นี่ค่ะงามๆค่ะมะเขือรับบี้ก็มีนะคะช่วงนี้นี่ โอ้พี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้องใครมาเที่ยว เกาะก็ทักมาได้นะคะพี่น้องอืม ทักมาถามก่อนเด้อ มีหมดทุกอย่างเหรอคะ ทักมาถามก่อน ถ้ามาถามเดี๋ยวมาผิดวันเดี๋ยวไม่เจอนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวกีตาร์ จะขอตัวแพ็คๆนะคะเรื่อยๆเด้อ ตัดแต่งงามๆนะคะพี่น้อง โอเค วันนี้มีคนมารับของนะคะอยู่สวนนะจ๊ะ สิภาค สวนของเรามีบริการพาชมไก่ด้วยนะคะพี่น้องเออถ้าใคร บริการแบบว่าถ้าใครไม่ได้กลับเมืองไทยมาหลายปีนะคะบริการ มี บริการให้ตัด ให้ตัดผักให้อาหารไก่เองค่ะเผื่อคิดถึงบ้านนอกคอกนานะคะเออ บริการหมดทุกอย่างนะคะ บริการให้เกียร์ไก่ให้ด้วยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ นี่นะจ๊ะ อันนี้เอาออกคัดเลือกคัดแยกดีๆโอเคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องสวนเราต้องมีมาตรฐานนะคะ อันนี้เป็นวิธีแพ็คผักของเรานะคะพี่น้องอืม กีตาร์ไม่ได้ทำคลิปซ้ำซ้อนนะคะเพราะว่าทำไปแล้วค่ะสองรอบปรากฏว่าไม่ค่อยมีคนดูนะคะก็เลยเอามายัดใส่คลิปนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามีประโยชน์นะจ๊ะ นี่ ยังมีประโยชน์กับคนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งหมดล่ะค่ะ เอออันไหนไร้สาระก็มีบ้างแต่ ส่วนมากจะมีแต่ประโยชน์มากกว่านะคะนี่ เออ นี่ค่ะเฮ็ดดีนะคะนี่ เพราะว่าเขามาไกลนะคะ พี่น้องเราต้องทำดีๆนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะกระเซาะกระเซิงนะคะ เวลาขนส่ง มันสิแตกมันสิเบิงบบ่สวยหรูไม่รู้ล้าม้าเห่าแล้วก็ ในสุดท้ายมันไม่น่ารับประทานนะคะ พี่น้อง อันนี้มัน เป็นแบรนด์ของเราเนาะเราก็ทำดีๆนะคะ นี่ ให้ดูแมงลักเยอะ ให้ดูแมงลักก่อน <laughs> ให้ดูโหระพาเยอะแล้ว นี่นะคะพี่น้อง โอ้สุดยอดแล้วค่ะนี่ ตัดแต่เสาคุณนะคะแต่เสาตะเสียวเลยทำงานทำการนะจ๊ะ วันนี้มี ลูกค้ารายใหญ่นะคะเดินทางมาไกลไกลนะคะพี่น้อง กีตาร์ก็ต้องทำให้มันดีๆนะคะเพราะว่าเขามาไกล ถ้าอยู่ใกล้ก็ ก็ทำเหมือนกันนะคะนี่ไม่ได้จับยัดแต่อย่างใดนะจ๊ะ นี่แหละค่ะวิธีขาวๆนะคะกีตาร์ไม่ทำให้มันยาวนะจ๊ะบ่ได้เว้ายาวสาวไก่นะจ๊ะนี่ พี่น้องนี่ค่ะนี่ ทำแบบ ปักขึ้นข้างบนข้างบน สุดๆข้างบนนะจ๊ะนี่อีกอันนึงนะคะสุดท้ายเดี๋ยวกีตาร์ทำให้ดูเด้อนี่พับกระดาษทิชชู่ ห่อ นี่นะคะนางโฮมอยู่นี่หลายชั่วโมงค่ะพี่น้องมากเฮ็ดนะคะ นี่อันนี้ก็จุ่มน้ำไว้เวลาเขามาก็ค่อย เอาไปแพ็คใส่ถุงให้เขาดีๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวกีตาร์ขอตัวทำให้มันเสร็จก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้องมะเขือพวงนะคะเยอะแยะเลยค่ะได้หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาหาโลแล้วนี่ อ่า มะเขือพวงนะคะประมาณเจ็ด ที่นี้ประมาณเจ็ดโลนะคะจากมะเขือพวงอ่าสามสี่ต้นนะคะพี่น้อง คักร้ายนะจ๊ะนี่ โอเคค่ะเดี๋ยว เราจะแพ็คก่อน ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะกีตาร์จะพาขึ้นมา เข้าขวดนะคะ <laughs> หิวเขาอีกเลย หลังจากที่แพ็คผักเสร็จนะคะอันนี้เป็นผักโหระพานะคะที่มันเหลือกีตาร์จะเอามาทำแกงเขียวหวานเนาะ อันนี้ก็มะเขือแก่นะคะที่กีตาร์คัดออกนะคะไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะคะเราคัดมากินเองนะคะเรากินยังไงก็ได้นะคะมะเขือเหมือนกันแต่ลูกค้าเขาต้องสำคัญกว่าเสมอค่ะมะเขือพวงเหลือหลายค่ะมาเห็ดนะคะนี่ เดี๋ยวกีตาร์จะทำแกงเขียวหวาน นะคะ ไอ ใบมะกรูดบ้านค่ะทุกอย่างที่บ้านหมดนะจ๊ะ นี่ค่ะเดี๋ยวกีตาร์หั่นเตรียมของกันเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะอันนี้แครอทเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ นี่นะคะมะเขือแก่เรามากินเองเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำที่มีเกลือแล้วนะคะ อืมผักหน้าอังหยานะคะ ผักบ้านนะคะ พี่น้อง บอสงามเอามากินเองได้นะคะ วันนี้จะกินแกงเขียวหวานกับอ่า แกงเขียวหวานกับขนมจีนเนาะขนมจีนน้ำยานะคะ ผักมีค่ะวันนี้ไม่ต้องทิ้งสักอย่างเลยค่ะ เอามาให้กินเองนะคะ อันไหนงามก็ไปขายนะคะ อืม เดี๋ยวขอตัวหั่นเรื่อยๆเด้อจ้ะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือไว้เด้อพี่น้อง นี่แช่น้ำเกลือไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันความดำมันออกนิดนึงนะจ๊ะนี่เก็บไว้นี่ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ ตุ๊ดออกนะคะ พี่น้อง อืม เราต้องอันนี้ มะเขือพวง เหลือกินเหลืออยากค่ะพี่น้องขายแน่ อืม พอได้กินเดี๋ยวขายราคานี่ เด็ดเรื่อยๆนะจ๊ะนี่เด็ดออก แล้วก็นี่ค่ะ พี่น้องนี่ หอมๆเลยบัดใส่ได้หลายทั้งดอกนะคะ โหระพานะคะนี่ ตามด้วยพริกนะคะนี่ โรยลงไปเลยค่ะพี่น้องสดๆจากฟาร์ม นี่แหละค่ะพี่น้องเออ ได้ทั้งขายได้ทั้งกินเนาะ อืมไผบ่เคยเฮ็ดสวนกับฝึกเฮ็ดเบิ่งดูจ้ะเดี๋ยวออกกำลังกายพร้อมนะจ๊ะ สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแล้วค่ะ แกงเขียวหวานข้าวปุ้นแซ่บๆ
ในบ้านเย็นดีจังเลยค่ะพี่เจ
ใส่ฟอยล์
ลมโปรกนี้ด้วย
อันนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ทำเองค่ะจะอุ๊ยมันเป็นแค่เสียไปจุ่มอ้าว
หืม
โอ้ชอบนั่งบาร์เนาะเจ้า
ใช้
ชอบนั่งบาร์เนาะโต๊ะกินข้าวมีอยู่บอกต้องหาตรงไหนที่
ขี่จนเสี่ยงตัว
kita
โต๊ะเหมือน
kita จะถ่ายวิดีโอคนไทยมาชิมแกงเขียวหวานคนไทย
<laughs> เอา
เอานี่ไงเออ
เออ
แกงเขียวหวานอีหยังวันนี้ทำไมทำมาออกมาแบบนี้ไม่รู้ แล้วแต่วันไง
เด็กๆเลิกกี่โมงเนี่ย
โอ้ยเด็กนุ่นค่ำเลยต้อง
มีกิจกรรมต่อปะ
จะหาโมงแรง
ป้าด อุ้
อ่ะนี่
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงกา
เก่งมากเลยอ่ะ
เอาเอาใส่เอาใส่นี่เออเอา
อันนี้ต้นอะโวคาโดปะ
ใช่ใช่
เออ
โอ้ย
เอออู้นี่นะจ้านี่
ออกดอกออกผล
กินเข่านะคะนี่ เอเจนซี่ไงหอยมารับผักอยู่นี่
เอเจนซี่ใหญ่มารับผัก
มาจากไหนคะมาจากไหน
มาจากเอ่อเอ่อซันตาครูซค่ะ
โอ้ยมาไกลนี่มีกับมี
ไกลมากรถเข็นมาแบบว่า
รถขนส่งเออขนรถขนส่งมาเอาผักกันเยอะแยะ
พร้อมมากแบบ professional มาก
เออ เอาจะไม่ไม่เจรจาเรื่องเปิดร้านอาหารไทยอ่ะ
ฮุลลา
ว้า นี่นะคะ ลูกค้า วี ไอ พี ก็จะกลับบ้านนะคะนี่ หลังจากมารับ
อืม
มารถขนส่งของเรานะคะนี่สุดยอดมากค่ะ
มาด้วยใจ
บริษัทสันตะครุฑจำกัดบ่
บริษัทซันตาครูซจำกัดค่ะ
ร้านนวดอะไรก็โปรโมทร้านนวดเลย
ร้านนวดฤทธาไทยมัสซาจค่ะ
ลิต้าไทยมาศาสตร์ส่งเข้าประกวดนะคะรถขนส่งของเรานี่
ที่ซันตาครูซนะคะ
ปูนรถขนส่งนะคะ เก็บเลยค่ะนี่
ขั้นใหญ่เด้อจ้าบรรจุได้หลาย
อืม อืม ต่อไปนี่ก็จะไปปูเสือขายมะ มะเขือพวงนะคะ นี่ ดูท่าทางแล้วเยอะขนาดนั้นนะจ้านี่ เก็บใส่อันไหน อันไหนแกนเอาลงก่อนใบตองเอาลงก่อนก็ได้
แกน เอาไปตองลงไปใช่ไหมคะ
อืม ใบตองลงใต้เลยเพราะถ้าไม่เขาคุยสิบ่แตกที่เขาหยวบล่ะ
โอเค เนาะเพราะว่าหยอบแดดแล้วเนาะ
อืม อืม นี่นะคะใบตองกับมีนะจ๊ะพี่น้อง
ใบตองก็มีใบตองเป็นใบตองบ้านเฮาเด้อจ้ะ
อืมนี่
สะดวกพอดี
อุ้ยเวเนซุเอลา อืมมันคือสอดเป็นจังสัน
อืม ต้องมันแต่สิใช้แน่นี่นะหนูมันหล่น
<laughs> เขาบอกเลยอย่าเอาหลาย
อันรถใหญ่แล้วได้อจ้ะแต่ว่าก็ใหญ่บ่พอผัก
เออเออ
ใหญ่แล้วแต่ว่าใหญ่บ่พอผัก
แต่ว่าพวกพักเจ้าสีนี้ของเจ้าซื้อเองหรือว่าซื้อเขาร้าน
อันนี้บ่
อืม อันนี้ร้านบ่
เอา อันนี้ก็กินเองน้ำเอาไปให้เพิ่นน้ำเพิ่นก็สั่งน้ำ
เออ บ่ นี่แถมไป
ว้ายขอบคุณค่ะ
ดอกแค มันออกจอกโพด
ของแต่ละมีของแถมน้ำแน่
เอาไปเอาไปกินเออเอาไปใส่ผักอย่างอื่นให้มันได้หลายข่อยว่าอยู่ผักบุ้งเจ้าในบ้านนี่ยอบเด้อจับจับยอบ
อ่ะ นี่เด้
จับยอบ
นี่เด้เอ๋ยมีรถ
บ่
เออ
เขามีรถตัวนั้น
เอ๋ยมีแนวบัดดับเบิลน้ำก็มาเนี่ย
<laughs> โอ้ยนี่นะคะนี่
มาชมสวนด้วยจ้ามีครบทุกอย่าง
สุดยอดเลย นี่นะคะ บริษัทรถบริษัทมาเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะ นี่สวนนี้
ซันตาครูซค่ะ บริษัทซันตาครูซกะเพราด้วยจ้าหอมหอม
เออ เออบริษัท อืม พี่ บริษัทซันตาครูซนะคะนี่มามาตรวจแล้วนี่
ยางหอมเลย
ธุรกิจกำลังดีเลยนะคะ นี่ช่วงนี้คึกคักเพราะว่าหน้าร้อน อืมขนส่งนะคะจะกำลังจะไปนะจ๊ะนี่
กำลังจะเดินทางนะคะ
นี่สุดยอดแล้วเดินทางจัดดีๆเด้อ เอาไปไหนบ่ล่ะ
ใช่ค่ะว่า
นี่นะคะ พี่น้องพักแหลบลิ้น <laughs> พักแหลบลิ้นปิ้นเผานะคะ ต้องเบรกแรงๆหน่อยโอเคนี่นะคะ
ตรงนี้ถ้าถ้าล็อกมันอันนี้ได้อยู่นะจ้า
ลูกค้าก็มาส่งไว้
เดี๋ยวนายตอนใจ
ออก
น้ำก็ต้องพอมาได้จ้าเพราะว่าของมันหลาย
<laughs> ออกจากเอ่อสวนมาแล้วนะคะนี่ต้องไปแล้วนี่
เดี๋ยวตอนใส่ของกันเด้อ
มาคุยธุรกิจเรื่องสวนเสร็จแล้วก็ส่งกลับนะคะนี่
ส่งกลับนะคะ
<laughs> ไปจะไปเป็นบ่นั่น
เออ